ดู ดูครับอุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ย เรียบร้อยโอ้ยมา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  สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับผม หากินแบบบ้านๆครับผม สไตล์หนานนึกเหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็ มาดูหมายครับผม ว่าจะดักปลาช่อนซะหน่อยนะครับผม ดักปลาครับ ก็เมื่อคืนฝนตก ก็ได้ไป ส่องเขียดนะครับ นี่ครับผมเป็นเขียดอีโม่ครับผม นี่ครับผม ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับผม ก็ เอาไว้กินด้วยนะครับผมแล้วก็ เอามาปักเบ็ดด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมาลุ้นหมายกันครับผม หมาย บ้านม่วงใหม่ครับผมใกล้ๆบ้านเป็น หมู่สามนะครับผม ก็ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่านะครับน้ำนิ่งมากครับผม แต่ว่ามันเป็นดอกจอกเยอะนะครับผมเต็มไปหมดเลย ก็เดี๋ยวจะ หาพื้นที่ดักก่อนนะครับผม จะดักได้กี่หลังก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าวันนี้ผม เอามาเยอะเหมือนกันครับประมาณสามสิบกว่าคันเขียดเยอะครับผม ก็ไม่เป็นไรเขียดหมดก็ เดี๋ยวก็จะไปส่องใหม่ครับผมเพราะว่า วันนี้ฝนตกอากาศดีครับผม แต่ไม่รู้จะหมานหรือเปล่านะครับผม ก็ ไปไปปักเบ็ดด้วยกันครับผม มาครับผม ช่วยกันปักเบ็ดครับผม นี่ครับผมบรรยากาศยามเย็นนะครับผม นี่ครับ หมายสวยไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่าครับผม ใส่ยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยว โอ้เหยื่อหมดอีก ไม่รู้จะติดหรือเปล่าเหยื่อก็หมด ยังอยู่อยู่ หลังนี้เกิดอะไรขึ้นครับผม นี่ครับท่านผู้ชม คันโกงมาเลยครับผม ดู ดูครับอุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ย เรียบร้อยโอ้ยมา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  เออ โอ้ มาโอ้ยโอ้ โห เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้แต้มแรกครับผม โอ้คันหัก เรียบร้อยเลย โอ้สวยอยู่ครับผม โอเคครับ นี่ครับ นี่ครับผม สวยครับ ผิวสวยมากเลยครับผม โอ้โห โอเคครับแต้มแรกวันนี้ โอ้ส่งยากครับผม โอ้ ติดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับผม ดูนิ่งมาก โอ้ ไปแล้วครับ สายไปอยู่นู่นครับ โอ้ยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ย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  โอ้ยใหญ่ครับใหญ่อยู่ใหญ่โอ้กันแม็ก โอ้ ร้อย โอ้ โหเหลือเลย เออเออนั่น ระวังหน่อยระวังหน่อย
แกเอากันกะวางเอาเสียจ้ะ
แกแกแกโอ้โอ้กันหมดเลย
มันกลืน
แกขอเดี๋ยวผมจะเอากัน
แต้มที่สองครับ
โอ้หมาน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 
โอ้
โอ้อยู่หันอยู่ลึกออกได้อยู่
โอ้นั่น
อืมออกได้อยู่ได้ มันเดินมันเดิน ไม่ซุกไม่ซุก
ไม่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 
ท้ายท้ายท้าย
นี่ครับคืนเลยครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โทษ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 
หลุดแล้วครับผม อ่าเรียบร้อยครับผม แต้มที่สองของคืนนี้ครับผม โอเคครับไปไปลงต่อไปครับผม ไม้สวยครับผม อยู่เหมือนเดิมครับผม ไม่ติด นี่ครับ ไป นี่ครับวันนี้ก็ มากับพวกพี่เขามายามครับผม ตอนดึก อย่างนี้ก็ อยู่เหมือนเดิม เจ็ดอีโมอยู่เหมือนเดิมครับผม ไม้สวยมากครับผม โอ้ ยังไม่ได้เลยครับผมได้ วันนี้ก็ ได้อยู่ สองแต้มครับผมคืนนี้ นี่ก็ อยู่เหมือนเดิมครับผม โอเคครับไป ไปต่อครับผม ตรงนี้ก็ ยังไม่ออกครับผมไป นี่ครับผม ไม่มีครับผม โอเคครับไป เฮ้เฮ้ป่าบอไข่มีตัวได้นะ เฮ้ย
ผมเลยครับ
นี่ผมมี หมายยังเหมาะ ป่าสมุนไพรมีเนี่ย ดูว่ามันต้องพอผูกมาเจ้าพี่นั้น นี่ กดเหยื่อก่อนครับผม เหยื่อหมด เอ้โอ้ย นี่ครับ เหยื่อน่าจะหมดครับผม โอ้ ปะโถ โอ้ย เรียบร้อยโอ้ย นั่น นี่ล่ะโอ้โห
ปลาดุก
ปะจิลิ ดูดูดู
อืม
โอ้ย
ตายตายแล้ว
โอ้ โอ้ ปะโถดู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  โอ้ใหญ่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใหญ่อยู่เลยโอ้ยังกินวะ
เออมีดทิ้งไว้แป๊บเดียว
โอ้โห ใหญ่อยู่ครับผม มัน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  โอ้แป๊บเดียวเองนะนี่
อืม
นี่ครับ
อืม
ไม่รู้โดนโดนอะไรกัดนะครับผมดูดิครับ นี่ครับ เป็นแผลหมดเลยครับ
อืม
โอเคครับไป เดี๋ยวจะใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับผม อย่างนี้ อย่างนี้เขียด เรียบร้อยเดดสมอลเล่ครับผม โอ้โหสมอลเล่ครับผม โอเค เดดสมอลเล่เรียบร้อยครับผม โอเคครับไป หลังนี้ก็เหยื่อหมดครับผม ใส่เหยื่อก่อนครับ เหยื่อหมด ผมจะเกาะขานะครับผม เพราะบางคนเขาจะ ถนัด เกี่ยวหลังนะครับผมแต่ตัวนี้ผมจะเกี่ยวขานะครับผม โอเคครับไป อันนี้ก็เรียบร้อยครับเขียดตายครับผม เดี๋ยวผมขอใส่เหยื่อใหม่นะครับผม น้ำมันตื้นนะครับผมตรงนี้เผื่อว่าเป็น ปลาช่อนจะเข้ามาตีเหยื่อนะครับผม ผมว่าปลาช่อนจะชอบน้ำตื้นนะครับผม อันนี้โอ้โดดไปแล้วตัวเล็กครับผม เขียด เสียงแมงกะชอนครับผม จับได้ก็อาจจะ เอามาปักเบ็ดนะครับใส่เบ็ดนะครับผม โอเคครับ ไปครับ หลังนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับผม นี่ครับ โอเคครับไป โคเขียดตุ๊กเดียดเขียดโดดไปโดนมันเต็ม โอ้อันนี้ลอยอยู่ด้านบนเนี่ยโบ มันจะติดได้ไงครับผมผู้ชม ดูครับ ลอยอยู่บนดอกจอกเฉยเลยครับผมมันจะติดได้ไงเนี่ยนี่ โอเคครับ นี่ครับผม โอเคครับ ไปครับผม หลังสุดท้ายครับผม จบครับผมไม่มีครับผม ก็ โอเคครับไปดูผลงานครับผม สำหรับหมายนี้นะครับผม ก็เป็นหมายที่สวยครับผม ดูแล้วน่าจะเยอะครับปลาช่อน แต่ก็ไม่คาดคิดว่ามันจะมีไม่ค่อยเยอะนะครับผม คิดว่าน่าจะมีไซส์ใหญ่บ้างนะครับผม โอเคครับ ดูผลงานกันครับผม วันนี้ก็มายามกับพี่นันนะครับผมนี่
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ นี่พี่ชายครับนี่พี่เหรียญครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ โอเคครับผมวันนี้ ผลงานคืนนี้นะครับผม ก็ นี่ครับ สามตัวครับผม สามตัวสวยๆเลยนะครับผมนี่ครับคืนนี้ก็ถือว่าหมานครับก็ได้กับข้าวนะครับผม ก็ได้สามแต้ม ใสสวยๆหมดเลยนะครับผม ก็ถือถือว่าคุ้มอยู่นะครับผม อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างครับตัวเล็กตัวใหญ่บ้างแต่ก็พอได้กับข้าวครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม